บอกคุณผู้ชมแล้วนะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูประเพณีอุ้มพระดำน้ำซึ่งกำลังจะเปิดกันในวันพรุ่งนี้คุณมินก็จะไปด้วยในพื้นที่นะเดี๋ยวไว้ดูการรำบวงสรวงนะคะถวายเป็นพุทธบูชาชาวเพชรบูรณ์เนี่ยร่วมกันถวายพระพุทธมหาธรรมราชาเนื่องในประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี
ครับ
2565 ค่ะ ที่บริเวณพุทธอุทยานเพชรปุระนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านไปเป็นประธานในพิธีรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี 2565 หนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีดร.เสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์เป็นผู้กล่าวรายงานแล้วก็การรำในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดรับสมัครผู้ที่จะมาร่วมรำถวายจำนวน 2,565 คนตามจำนวนพศเลยนะคะโดยศรัทธาที่มีต่อพระพุทธมหาธรรมราชาของชาวเพชรบูรณ์ทำให้มีผู้เข้าสมัครเนี่ยมากันทุกเพศทุกวัยทั่วทั้งจังหวัดมีการออกแบบชุดที่สวมใส่รำให้มีความหมายเสื้อสีขาวหมายถึงศรัทธาอันบริสุทธิ์ต่อพระพุทธมหาธรรมราชาและพระพุทธศาสนาเสื้อผ้าสบายสีเขียวหมายถึงใบไม้เป็นสีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์หมายถึงการเกษตรอันอุดมสมบูรณ์จงกระเบนสีน้ำตาลหมายถึงเปลือกของมะขามหวานอันเป็นผลไม้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
การรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาเป็นการแสดงออกถึงความเคารพศรัทธาของคนเพชรบูรณ์ที่มีต่อองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอันเป็นจุดรวมจิตใจสิ่งยึดเหนี่ยวทุกคนยังเชื่อว่าหากได้มารำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาแล้วจะบังเกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตและหน้าที่การงานตลอดจนเกิดความสงบสุขร่มเย็นของบ้านเมืองตลอดไป ซึ่งประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ในปีนี้กำหนดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 28 กันยายนนี้นะครับเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกภาคส่วนในการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอุ้มพระดำน้ำอันดีงามให้คงอยู่สืบไปอีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งภายในงานครับมีกิจกรรมประกอบไปด้วยพิธีบวงสรวงเทพพยดาการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำขบวนแห่ทั้งทางบกและทางน้ำการแสดงแสงสีเสียงการแข่งขันพายเรือทวนน้ำการจัดตลาดนัดชุมชนคุณธรรมมีเทศกาลอาหารแน่นอนนะครับของขึ้นชื่อรสชาติอร่อยของ
เก่าไปด้วยแหละคุณอันนี้นะ
มีแน่นอนครับ
แน่นอนเลยนะคะที่สำคัญเลยนะคุณเนี่ยไม่อยากจะคุยเลยแม่ดิฉันได้เคยไปถวายด้วยนะรำถวายแบบนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ดีครับ ดีครับ